เอ้ยไหลดีเจ็ดร้อยเก้าสิบ สวย สวยทุกคน bet หกไหลนอกนะคะ ได้มาสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะคะทุกคน เออ ก็ mega win เหรอวะ คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้ทำตามโดยเด็ดขาด การพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมาย อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มาเจอเจอกับแคทลี่อีกแล้วเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนนะ มากับเกม ลัคกี้เนะโกะ ค่าย พี จี นะคะแคทเล่นเว็บเมสซี่บูนะทุกคน เติมเครดิตไม่มีขั้นต่ำนะคะ หนึ่ง บาทขึ้นไปทุกคนก็สามารถเติมได้เลยแล้วที่สำคัญไม่ต้องทำ turn นะคะ ย้ำอีกทีหนึ่งไม่ต้องทำ turn แล้วก็เว็บเมสซี่บูในค่าย พี จี อ่ะเกือบจะทุกเกมเลยนะคะ เริ่มต้นที่ bet หนึ่งเหมาะสำหรับคนทุนน้อยมาก บางเว็บนะคะ เริ่มต้นที่ bet สี่นะคะทุกคน ซึ่งถ้าใครทุนมา หนึ่งร้อย สองร้อย หรือ ห้าสิบ อะไรแบบเนี้ยแคทบอกเลยว่า bet หนึ่งกับ bet สามอะคือมันสำคัญมากๆนะคะ bet หนึ่ง bet สอง bet สามนี่เราขาดไปไม่ได้เลยนะ ทุกคนอยากดูรีวิวในกลุ่มเข้ามาได้เลยนะคะ ในกลุ่มอาจจะมีคนส่งเกมแตกอะไรบอกกันตลอดนะคะเต้ามินซี่ก็ถามเต้าบีมว่าแตกแปะมาเท่าไหร่นะคะนี่เต้าบีมแตกแปะยี่สิบคูณสิบสี่มานะคะหกร้อย เจ็ดร้อยกว่าบาทเต้าบางจวดก็เข้าฟรีเกมไมดาร์นะคะเกมใหม่ ก่อนหน้านี้ใครก็แตกเกมไมดาร์มานะไมดาร์มันเข้าเมสซี่บูเมื่อเมื่อวานนี้เองนะคะแคทก็เพิ่งเล่นแล้วก็เพิ่งลง YouTube ไปเมื่อกี้นะคะทุกคนสามารถดูในกลุ่มเพื่อเป็นแนวทางในการเล่นเว็บเมสซี่บูได้เลยเพราะว่าคนในกลุ่มใครแตกใครปังเกมไหนมาก็คือจะส่งลงบอกกันตลอดทุกคนก็สามารถดูได้นะคะ กลุ่มเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆในการเข้านะ เดี๋ยวแคทลี่จะทิ้งลิงก์ทางสมัครเว็บกับลิงก์ทางเข้ากลุ่มไว้ให้นะคะ ที่ใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้นะทุกคนทุกคนก็สามารถจิ้มลิงก์ตามมาได้เลยนะคะ มาลัคกี้เนโกะวันนี้ทุนมาห้าร้อยนะคะทุกคน เมื่อวานแคทไม่ได้อัดลง YouTube เลยนะ เพราะว่าปวดฟันมากทุกคน <laughs> ปวดฟันแบบปวดอ่ะ คือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะรากฟันอักเสบนะคะ ฟันผุนะทุกคนที่อุดฟันมันหลุดอ่ะ <laughs> นี่ว่าแปรงฟันทุกคืนก็เอี่ยมแล้วนะ คือแบบปวดหนักจนแคทต้องอัดยาเต็มๆเลยนะคะ ทั้งยาฆ่าเชื้อปฏิชีวนะ ยาแก้ปวดยาลดบวม คือแบบไม่ได้เลยนอนไม่หลับเลยนะคะ เมื่อวาน แค่จะมาอัดคลิปลง YouTube อะจะพูดยังพูดไม่ค่อยได้อะคือแบบความปวดวันนี้ที่แคทมาอัดก็ยังปวดปวดฟันอยู่นะ พูดแล้วเหมือนคนปากเบี้ยวเลยเพราะว่าแก้มข้างขวาแคทบวมตุย หน้าเหมือนชิปมังอะทุกคนนึกภาพดิ <laughs> คือแก้มมันบวมหนักมากนะคะ แต่แคทไม่อยากจะหายไปสองวันไงกลัวทุกคนคิดถึง แล้วแคทก็คิดถึงการปั่นสล็อตด้วยแหละประเด็นนะ <laughs> ไม่มีอารมณ์แม้กระทั่งในการปั่นนะก็เลยคิดถึง วันนี้แคทจะลง YouTube สามเกมนะคะ จะมีเกมไมดาเกมใหม่ค่าย พี จี นะ แล้วก็ลัคกี้เนโกะกับสาวถ้ำนะคะ สาวถ้ำมาก่อนที่แคทจะหยุดไปหนึ่งวันเมื่อวานน่ะ มันไม่ค่อยมาให้แคทเลยทุกคน อะไรเนี่ยทุนห้าร้อย bet สามบวกมาให้แคทหกบาทได้หงอจะบ้าตาย ลองซื้อไหมล่ะ ซื้อไปก็ไม่มีอะไรเสียหายนะคะ ทุกคนซื้อ bet ห้า เดี๋ยวดูลายเกมสวยๆกัน ขอตัวแพงอยู่เยอะๆ แล้วก็วิธีข้างบนเยอะๆ เดี๋ยวแคทซื้อนะคะ ตอนนี้ลายเกมมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ ดูดิวิธีข้างบนน้อยมากเลย ทุกคนเห็นตัวเลขหน้าเวไหม มันอยู่ อุ๊ย อันนี้ เก้าพันสาม เหมาะแก่การซื้อมาก อุ๊ย สามร้อยเจ็ดสิบห้า เหลือตังค์เท่าไหร่วะ ซื้อไปสามแล้วกันทุกคน save save หน่อยอะเผื่อเราจะไม่มีตังค์ไหลนอกนะคะ กลัว อย่างน้อยก็ยังเหลือ สองร้อยหกสิบหก บาทในการไหลนอกนะ ไป ซื้อแมว bet สามนะคะ ซื้อแมว bet สาม สิบไป โอ้โห ตัวคูณสองค่ะจะรอดไหมเนี่ย คูณหกแล้วมา อีกสี่หมุน เชี่ยไงล่ะ ไงล่ะ ไงล่ะ เอาเรื่องเลย เอาเรื่องอะไรหมายแรกเลย อีเมลผี โอ้โห โอ้โห อือไหลสาไหล โอ้โห ฮ่าฮ่า ทุกคนว่าใครจะรอดไหม อีกหนึ่งหมุนกับคูณสิบหกนะคะ เกลือแน่เลยซื้อสองร้อยยี่สิบห้า โอ้ยไหลพัดคูณสิบแปด ห้าสิบสี่ โอ้ไม่รอดทุกคน ขาดทุนน่ะ ซื้อสองร้อยยี่สิบห้าแค่ได้ร้อยห้าสิบเอง โกรธพี่แมววะ ไป bet ห้าต่อ สิบหมุนพอละกันมา อยากจะลองซื้ออีกสักไม้อ่ะ เพราะว่าลายเกมเมื่อกี้มันมันได้อยู่นะคะ แค่มันจะมาท้ายๆอ่ะแล้วก็มันมันหมุนทิ้งไปให้แคทเยอะแต่บทมันจะไหลมันก็ไหลให้แคทดีนะ เดี๋ยวแคทจะพยายามไหลนอกเพื่อจะเก็บทุนไว้ไปซื้อนะคะ ไม่รู้ว่าจะซื้อไหวถึง bet สิบหรือเปล่านะ แต่ใจจริงไหมสองแคทอยากซื้อ bet สิบเพราะว่ารู้สึกว่ามันก็น่าจะแตกแหละทุกคน อะไหลนอก bet ห้าสามสิบหมุนเลยละกัน ไม่ลองไม่รู้นะคะ ไม่ลองไม่รู้ แต่แคทมั่นใจอะว่าไม้สองซ้ำเป็นสิบปิดโบซื้อไม่น่าจะเกลือ เพราะว่าดูลายเกมไม้แรกที่ซื้อแล้วมันได้อยู่ มันได้อยู่ทุกคนเชื่อแคทเถอะ ได้อยู่ดูคลิปอะแคทอะ มั่นใจทีไรอะตกตุกแน่นอน ถ้าเราไม่คาดหวังเราจะไม่ผิดหวัง ซึ่งแคทก็คาดหวังทุกคลิปนะคะ และแคทก็ผิดหวังทุกคลิป บางช็อตที่แคทไม่ได้คาดหวังเลยว่ามันจะแตกมันก็ดันแตกให้แคทลี่นะคะ มันชอบเซอร์ไพรส์เรานะคะ พี จี โอ้โห เหลือสามร้อยแปดสิบแปด เอาอะไรไปซื้อ bet สิบไหวอะ ถามว่ามันเหมือนจะไหลดี มันก็ไหลดีแหละ แต่แบบ มันไหลทิ้งซะส่วนใหญ่อะทุกคน โอ้ย bet ห้าไหลนอกมาร้อยยี่สิบบาท bet ห้าไหลนอกมาร้อยยี่สิบแคปลงกลุ่มก่อน เผื่อคนในกลุ่มจะได้ไปตามนะคะ bet ห้าไหลนอก ทำไมมันไม่เข้าฟรีให้แคทลี่เลยนะ โอ้ยสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ไหนลอง bet หกสิ ลอง bet หกสักสามสิบหมุนมา อย่าทำให้แคทลี่ต้องผิดหวังดิ แก ขอซื้อแค่ bet สิบเนี่ย ขอมีสักแปดร้อยเนี่ยจบเลย โอ้ โอ้ มันจะไม่ไหลให้แคทลี่เลยเหรอวะ ไปกันต่อไปกันต่อ ไม่ขึ้นเจ็ดร้อยสักทีเลยอะแคทเหนื่อยแล้วเนี่ย ห้าร้อยละ อีกนิดนึงเราจะถึงฝั่งฝันแล้วทุกคน โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหลดี เอ้ย ไหลดีเจ็ดร้อยเก้าสิบ สวย สวยทุกคน bet หกไหลนอกนะคะ ได้มาสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทนะคะทุกคน เออ ก็ mega win เหรอวะ เฮ้ย ซื้อเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวแคทซื้อเลย bet สิบแคทมีทุนซื้อละ แต่ว่าขอกดดูลายเกมก่อน กด bet หนึ่งนะคะ เพื่อดูลายเกม เฮ้ยหนึ่งหมื่นวิธี นี่แหละเป้าหมายของเราปิดโบ ซื้อเลยนะ จะเอาแล้วนะทุกคน ช่วยเป็นกำลังใจด้วย เพราะว่าถ้าไม้นี้ซื้อแล้วเกลือก็คือจบเลยนะคะ ถ้าไม้นี้ซื้อแล้วเกลือก็คือจบชะตาชีวิตเรา เราจะเหลือแค่ตังค์สามสิบสี่บาท เดี๋ยวเราไว้เอาสามสิบสี่บาทนี้ไปปั่นสาวทำก็ได้นะถ้ามันเกลือ ภาวนาเอานะคะ ภาวนาเอานะ เอ้ย เก็บคูณด้วยสิ ใจไม่ดีเลยว่ะทุกคนอีกเก้าหมุนนะ เออ ไม่ไหลก็เอาตัวคูณมาให้แคทด้วย เผื่อจะไปท้ายพายุกับเขาบ้าง คูณยี่สิบเลยนะ เอาดี เอาดีดี เชี่ยไหลหน่อยเหอะ โอ้โหห้าร้อยยี่สิบ โบ๊ะไหลไป โอ้โหเจ็ดร้อยหกสิบสี่ เชี่ยนึกว่าจะไม่รอด ใจร่วงไปตะตุ่มเลยทุกคน ซื้อเจ็ดร้อยห้าสิบนะคะ ตอนนี้เราได้ทุนคืนละ อีกสองหมุนน่าจะเป็นกำไรเราล้วนๆเลยนะ อย่าบอกนะว่าให้กำไรแค่สิบสี่บาท ไอ้บ้า แกก็ใจร้ายกับเขาเกินไปปะ โอเค หนึ่งพันสองร้อยบาทถือว่าไม่แย่นะคะ ไปกัน โอ้ยสะอึก อ่าโอเค สวยเลย ซื้อ bet สิบนะคะเจ็ดร้อยห้าสิบ โอเคค่ะอยากตามตามได้เลยนะคะสำหรับเว็บเอซี่บูนะ อย่าลืมเข้ากลุ่มแคทลี่กันด้วยนะคะ ทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ดูคลิปแคทลี่จบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปนะคะ